รู้แล้ว ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน
หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
ระวีเขาบอกว่าวันเกิดปีนี้เขาอยากได้ของขวัญอยู่แค่อย่างเดียว เขาอยากให้พี่น้องกลับมารักกันเหมือนเดิม
ฉันไม่ไป
มันก็แค่เป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง ไม่มีใครเขาใส่ใจจำกันหรอก
จับได้คาหนังคาเขา มึงนี่เองที่ลอบกัดกู
คิดจะมีความสุขโดยไม่มีกูเหรอมึงฝันไปเถอะ
โฉมแสนรัก ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.
เต่าเหยียบโลก Extra Whitening ช่วยดูแลด้วย All White 7 ให้จักดูเนียนใส โรออนเต่าเหยียบโลก
อันตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดก็จะมันตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
แป้งระงับกลิ่นกายเต่าเหยียบโลกสูตร original เหงื่อไม่มีกลิ่นไม่มา บอกลาคราบเหลือง เบลล่าใช้เต่าเหยียบโลก
โบ ทั้งเหม็นทั้งเหนอะคุมผมไว้ก่อน ไม่ต้อง
เพราะโบใช้ Rejoice แชมพูคู่ครีมนวด ช่วยฟื้นบำรุงให้ผมหอมนาน นุ่ม ลื่น ถึง 48 ชั่วโมง ด้วย Rejoice 3 in 1 เดี๋ยวรีบแก้ให้เลยนะคะ
แม่เสื้อเลอะหนูต้องขึ้นประกวดแล้ว
วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
ตัวมัมจัดให้
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ
ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน
อ่ะ 1 2 3
นี่คือประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care ของ Allianz อยุธยา
เท่
เหมาจ่ายสูงสุด 15 ล้าน
แต่มีเงื่อนไข
ใช่ ซึ่งถ้าพี่เป็น1ใน 10 โรคร้ายแรง วงเงินของพี่ก็จะได้เบิ้ลสูงสุดเป็น 30 ล้าน
แต่ต้องกรอกประวัติสุขภาพตามจริง
แล้วพี่จะได้ความคุ้มครองตามนี้
ตรงไป
ตรงมา
อลิอันซ์อยุธยา โทร 1373
วาสลีนกลูตาไฮยาผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 70 เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวด้วยฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูตาไฮยาสูตรใหม่
เมื่อมีอาการภูมิแพ้นึกถึงลอลิโนส ตัวยาลอราทาดีน ลอลิโนส อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา